คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าชุดว่ายน้ำบิกินี่ที่เราคุ้นตากันดีนั้น มันมีความเกี่ยวข้องอะไรกับระเบิดนิวเคลียร์ได้ยังไง ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่มีทางเกี่ยวกันได้เลยใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วทั้งสองอย่างนี้มีจุดเชื่อมโยงที่น่าทึ่ง และสะท้อนช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์ของโลกได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองครับ ปีคศ 1946 โลกเพิ่งผ่านหายนะจากระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิได้ไม่นาน สหรัฐอเมริกากำลังทำการทดลองระเบิดนิวเคลียร์อีกครั้ง ที่เกาะเล็กๆ แห่งหนึ่งในมหาสมุทรแปซิฟิก ที่ชื่อว่าเกาะบิกินีอาทอลซึ่งอยู่ในหมู่เกาะมาแชล การทดลองครั้งนั้นเรียกว่า Operation Crossroads เป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่สื่อทั่วโลกให้ความสนใจ เพราะเป็นครั้งแรกที่มีการระเบิดนิวเคลียร์หลังสงคราม เพื่อศึกษาผลกระทบกับเรือรบและสิ่งแวดล้อม ความรุนแรงของการระเบิดครั้งนั้น สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลก และคำว่าบิกินี่ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังทำลายล้างระดับโลกในเวลานั้น ในเวลาเดียวกันนั้นเอง ที่กรุงปารีสของฝรั่งเศส ดีไซเนอร์คนหนึ่ง ชื่อหลุยส์เรออา ได้ออกแบบชุดว่ายน้ำแบบใหม่ที่เล็กกว่าชุดว่ายน้ำทั่วไปมาก เขาตั้งใจให้มันสร้างแรงระเบิดทางสังคม เหมือนกับพลังของระเบิดนิวเคลียร์เลยทีเดียว เพื่อสื่อถึงความแรงและสะเทือนวงการแฟชั่น เรออาจึงตั้งชื่อชุดว่ายน้ำใหม่นี้ว่าบิกินี่ตามชื่อเกาะที่มีการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ในขณะนั้น เขากล่าวไว้ว่า เหมือนกับระเบิดนิวเคลียร์ที่เขย่าโลก การเปิดตัวชุดนี้ก็จะเขย่าโลกของแฟชั่นเช่นกัน และเขาก็คิดถูกจริง ๆ เพราะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา บิกินี่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้า เสรีภาพ และการเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมการแต่งกายทั่วโลก แต่กว่าจะได้รับการยอมรับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ตอนเปิดตัวครั้งแรก บิกินี่ถูกมองว่าโป๊เกินไป ถึงขั้นไม่มีนางแบบคนไหนกล้าใส่ จนเรออาต้องจ้างนักเต้นคาบาเร่ชื่อมิเชลีน เบอร์นาร์ดินีมาเป็นคนสวมใส่โชว์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์แฟชั่น ภาพของเธอในบิกินี่จิ๋วถูกตีพิมพ์ไปทั่วโลก และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทัศนคติต่อร่างกาย และความเป็นผู้หญิงในยุคใหม่ ดังนั้นคำว่าบิกินี่ที่เราพูดกันทุกวันนี้ ไม่ได้เป็นแค่ชื่อของชุดว่ายน้ำเท่านั้นนะครับ แต่มันยังเป็นสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ ที่ผูกโยงกับช่วงเวลาสำคัญของโลก ช่วงที่มนุษย์เพิ่งค้นพบพลังทำลายล้างมหาศาลจากนิวเคลียร์ และช่วงที่แฟชั่นเริ่มปลดแอกผู้หญิงให้แสดงออกในแบบของตัวเอง จากระเบิดที่เขย่าโลก จนกลายมาเป็นชุดที่เขย่าวงการแฟชั่น ใครจะคิดว่าทั้งสองสิ่งนี้จะมีจุดร่วมกันได้จริงๆ และนี่แหละครับ คือคำตอบของความสงสัยในวันนี้ เพราะในโลกของเราสิ่งที่ดูไม่เกี่ยวกันเลย บางทีก็อาจมีความเชื่อมโยงที่คาดไม่ถึง นี่คือสงสัยแต่ได้คำตอบ แล้วคุณล่ะ พร้อมจะสงสัยไปกับเราอีกไหม